เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสอง ติดทั้งสอง เดี๋ยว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 ติดทั้งสองแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้กระเบ็ดเบ็ดกระป๋องข้าพเจ้าเฮ้ยเฮ้ยตกสระ เฮ้ยอุ้ยไอ้บึกหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะคะตัวอะไรติด เบ็ดกระป๋องเบียร์นะฮะ อืม ติดแล้วอยู่แล้วครับ อยู่แล้วอยู่แล้วเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ติดแล้วติดแล้วจะไปไหนท่านจะไปไหนท่าน เห็นไหมทุ่นขาวๆนั่นน่ะ ติดแล้วเดี๋ยวเป็นสอยมา สองตัวพร้อมกันเลย โอ้โหตัวใหญ่หรือเปล่าวะ ใช้เหยื่ออะไรรู้ไหมเป็นใช้เหยื่อมะละกอ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ หวานหวาน แรง แรงแรง โอ้โหสวยงาม เห็นไหมสวยงามมากเลย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย <laughs> เบ็ดกระป๋องครับเบ็ดกระป๋อง <laughs> เออ สุดยอด เบ็ดกระป๋องครับเห็นไหม นี่ กี่ตัวครับวันนี้สองตัวติดเบ็ดสองตัวพร้อมกันเลย เยี่ยม อ้าวหลุดเลยหลุดบนบก โทษนะ นี่สองตัวบึ้มบึ้มเลย อันนี้ติดครีบด้วยฮะ นี่ ติดครีบเขาด้วยโอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลยฮะเนี่ย บึ้มเลยดูเดี๋ยวพี่เพนให้ดูเบ็ดของพี่เพนนะ นี่ค่ะพี่เพนเอากระป๋องเบียร์ นี่ค่ะที่กินกระป๋องเบียร์ <laughs> แน่นอนแน่นอนเหยื่อแล้วคะเหยื่อเป็นมะละกอนะฮะ อืมเจ๋วไหม โอเคเลย